ครับตอนนี้นะครับกำลัง
ครับเดี๋ยวก็จะ
เรามาดูการ
การใช้เครนนะครับที่
ใช้เครนยกเนาะ
ตัวคาน
ข้างบนยังมีคนงานสองคน กำลังทยอยดึงเหล็กที่เป็นตัวล็อกนะครับของคาน
ก็จะทำการยก
เหล็กอันใหญ่นี้นะฮะ
แล้วก็ไป ใส่ รถเทรลเลอร์นะครับที่มาจะรอไว้อยู่
เจ้าที่ก็ฉีดน้ำใส่แม่ยันนะฮะ ใส่กับรถเก๋งป้ายแดงคันนี้เนาะ
เจ้าหน้าที่ได้ยืนยันนะครับว่า ตัว คานเหล็กตัวนี้
ตอนนี้รถเก๋งชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะ เพราะว่า หลายคนก็กลัวนะครับหนึ่งคือ ประกายไฟจากแก๊สนะครับที่ใช้การ ใช้ในการตัดเหล็กเมื่อกี้นะฮะแล้วก็สองก็คือ อายของน้ำมันนะครับ ที่ระเหยมาโดน ประกายไฟนะเลยต้อง ใช้น้ำฉีดเป็นระยะระยะ พี่เขาก็ให้เราเฝ้าระวังเนาะ อ่ะ หลังจากตัดเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใช้เครนสองตัวนะในการยกนะครับ ในการยกอ่าคานเหล็กหนักๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านโน้นก็มีการฉีดน้ำใส่รถเก๋งนะ เพราะว่าอาจจะมี อายของน้ำมันนะครับที่ล่องลอยขึ้นมานะครับ
จะต้องทำการเคลื่อนย้ายที่ต่อเชื่อมกันนะครับ ก็ ขึ้นได้เพราะรถคันนี้ครับเครื่อง
นี่ฮะตอนนี้ เริ่มค่อยๆค่อยๆนะ สังเกตตรงสลิงของเครนนะครับจะค่อยๆตึงขึ้นตึงขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าจะไม่กระชากสักทีเดียว จะค่อยๆตึงขึ้นตึงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ นะ การเคลื่อนตัวของเหล็กที่นะฮะที่รถเก๋งที่ทับรถเก๋งอยู่เนี่ยนะครับ อ้าวเห็นไหมฮะอ้าว นะหลุดออกมาแล้วฮะตกใจครับเมื่อกี้ได้ยินเสียง นะ
สั้นตัวนี้ครับค่อนข้าง
อ่าหลุดออกมาแล้วครับตอนนี้ฮะ หลุดออกมาเป็นชิ้นใครชิ้นมันละ
นำใส่ได้นะครับยก ตัว คานด้านล่างนะครับมันแข็งน้ำ
ดึงสายเครนนะครับเนี่ยฮะ แต่เท่าที่เห็นนะครับหลังจากที่ มันหลุดออกมาจาก อ่ากันแล้วเนี่ยผมเห็นได้ว่าน้ำหนักจะไปลงที่รถเก๋งนะ นะฮะแล้วก็รถเก๋งรู้สึกว่าจะบี้ขึ้นนะฮะเด็กด้านล่างรู้สึกว่าจะบี้ขึ้นนะฮะ เหมือนกับว่าน้ำหนักทั้งอย่างทุกอย่างเนี่ยของอ่าเหล็กด้านนี้นะครับไปลงที่รถเก๋งที่โดนทับอยู่ เนี่ยฮะไปลงที่รถเก๋งที่ที่โดนทับอยู่ แล้วก็เห็นรถมีรอยร้าวนะครับ คล้ายกับเหล็กฉีกออกนะ โอ้โหนะฮะ นะน้ำหนักไปทิ้งอยู่ที่รถเก๋งนะตอนนี้ฮะ เพราะว่า พอเขาดึงตรงนี้ออกเนาะ คันนี้ก็ถือว่าน่าจะขายซากอย่างเดียว อ่ะ ค่อยๆตึงนะฮะค่อยๆตึงนะฮะค่อยๆนะครับจะไม่กระโชกกระชากเนาะเพื่อความปลอดภัย นะ คือเครนทั้งสองตัวต้องทำงานประสานกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าใช่ครับ นี่ครับทุกคนครับ ก็ระดมฉีดน้ำใส่รถเนาะ เพื่อ ไม่ให้ ละอองหรือละอ่าไอระเหยของน้ำมันรถนะ ลอยออกมา เพราะว่าเมื่อกี้มีการ ใช้แก๊สตัดนะ ทำให้เกิดประกายไฟตัดเหล็กนะครับทำให้เกิดประกายไฟเนาะ อ่ะตอนนี้เหล็กลอยแล้วครับ ลอยออกมาแล้วฮะ อ่ะสังเกตได้ว่าเริ่มลอยออกไปเนาะ ผมขออยู่ห่างๆแล้วกันจะไม่เข้าใกล้นะครับเพราะว่า มันยังอยู่รัศมีของเครนอยู่ นะเกิดอะไรยังไงอาจจะได้วิ่งหนีทันนะ เออ แต่ว่า ถือว่าเบามากนะครับการ ดึงสลิงของเครนทั้งสองตัวนี้นะครับ แทบถ้าไม่สังเกตแทบไม่เห็นเลยว่าเออเนี่ยขยับนะ ค่อยๆดึงนะค่อยๆดึงออกจาก นะ เหล็กอีกชิ้นหนึ่ง นะแต่ว่ารถเก๋งเนี่ยบี้ไปแล้วตอนนี้ฮะบี้หนักกว่าเก่าอีกนะ แบนตัดแต่เลยตอนนี้ฮะ นะรถเก๋งนี่บี้แล้วนะ บี้ออกไปเป็นสองส่วนเลยตอนนี้ เครื่องน่าจะแตกนะ นะ น้ำยังฉีดเข้าเป็นระยะระยะนะตอนนี้ ป๊อดแต่ไม่น่าเชื่อนะครับเหล็กห้าสิบตันเนี่ยจะทับรถบี้ขนาดนี้นะ เออ เหล็กห้าสิบตันเนี่ยจะทับรถได้บี้ขนาดนี้นะ ความแข็งไม่มีเลยอะนะฮะ
อย่างนี้ก็ได้เห็นแล้ว เมื่อคืนนี้ดีกว่าตีสองไป สตาร์ทรถหรือเปล่า
ยังระดมฉีดน้ำเข้าไปยังไม่หยุดนะ แต่ว่าตอนนี้เหล็ก ที่ติดกันออกมาเป็นสองท่อนแล้วนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ารออะไรเนาะ เขาถึงไม่ยกป้าย ยกเหล็กขึ้นทีเดียวนะครับ อ่ะตอนนี้ยกแล้วฮะ เริ่มเห็นด้านหน้า รอยละรอยละ แต่ด้านฝั่งสีแดงยังไม่ลอยนะ อ่ะ ยังไม่ลอยนะครับลอยด้านเดียวตอนนี้ ด้านสีเหลืองลอยไปแล้วนะ แต่ว่า นะหย่อนลงมาแล้วครับเพราะว่าถ้า ถ้าลอยด้านเดียวเนี่ยฝั่งสีแดงเนี่ย ถ้ายกนะจะติดเด็กจะติดกับอีก อีกฝั่งนะ มาดึงมันจะเกี่ยวกันนะตอนนี้ก็เลยหย่อนลงมาก่อน เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ